โอ้ ที่รัก ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนานที่สุดเท่าที่ผมเคยดูมาแล้ว <laughs> แต่ว่าลึกซึ้งมากๆนะเพราะว่า เอ่อในในในนี้ก็เขาก็จะโชว์การเดินทางของพวกเรา ทั้งสองคนว่าเราเติบโตกันมาได้ ขนาดไหนแล้วก็เริ่มต้นกันมาอยู่ที่จุดไหน เคยเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงนะครับผม หลังจากที่ดูไปก็รู้สึกว่าเออ เราก็ได้เดินทางมาในสายอาชีพนี้ที่ ค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันเยอะมากๆมีอะไรให้ challenge ตัวเองเยอะมากๆแต่เราก็ พยายามเดินไปด้วยกันทุกวันแล้วก็ดีใจมากๆที่ เราได้มาอยู่จุดนี้ในวันนี้นะครับผมก็อยากขอบคุณ ทุกคนมากๆนะครับผมที่มากันในวันนี้นะครับผมผมว่า ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ สาม ของพวกผมแล้วที่นี่ครับผมแล้วก็ เราก็ดีใจทุกครั้งที่มีโอกาสได้มาอยู่ในจุดนี้ครับผม คือ มันมีอะไร หลายอย่างมากๆที่ ผมกังวลนะในในคอนเสิร์ตนี้เพราะว่า ผมไม่รู้ว่า สิ่งที่ผมทำไปเมื่อกี้มันจะถูกใจทุกคนหรือเปล่านะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมพยายามที่จะ หาอะไรใหม่ๆมาพยายาม challenge ตัวเองหาอะไรใหม่ๆทำอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน ให้ให้คนรู้ว่าเออ เราอ่ะก็พยายามนะที่ที่เราจะได้มาอยู่จุดนี้ครับผม ก็นั่นแหละดีใจมากๆที่ทุกคนมากันในวันนี้นะครับผมแล้วก็ And I just want to say thank you to uh, all the international fans that are here. I love you guys a lot, and uh, it's our third time here in uh, Impact Arena. I don't know if you guys came to the first one and the second one, but yeah, I really appreciate you all being here, and I'm very grateful to have you guys here uh, behind my back, supporting me, supporting Fourth, and uh, supporting everyone at G M M T V. I want to give back to you guys. Hopefully, uh, I'll see you guys in your country, in your places, and yeah, next year we'll have Ticket to Heaven. Hopefully, we're gonna have uh, a fan meet at your country, at your place. So thanks a lot for supporting us for today, and uh, thank you to all the live streaming people. I love you guys. <laughs>
ครับผม ก็ได้ ครับผม คือไม่ คือตอนนี้ก็ขอบคุณเจมีไนน์ก่อนนะครับที่ เป็น partner ที่ดีนะครับที่พาคอนเสิร์ตครั้งนี้มา ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดนะครับก็ขอบคุณมากเพื่อนรักเพื่อนนะเพื่อน ขอบคุณมากขอบคุณมากดีใจที่ได้เป็น partner กันนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนเลยครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับผมก็ ก็ คือผมก็พูดทุกครั้งเลยแหละว่าผมรู้สึก ติดหนี้บุญคุณทุกคนนะที่แบบ ทุกคนทำให้ผมเออมีวันนี้ได้ทำให้ผมทำตามความฝันของผมได้ได้ มีโอกาสเลี้ยงครอบครัวได้ได้มีโอกาส เป็นหัวหน้าครอบครัวได้อะไรเงี้ย ก็ โอ้ย
ผมมีดนตรีด้วย
นั่นแหละก็ก็อยากขอบคุณแหละครับขอบคุณผมก็จะพูดขอบคุณทุกครั้งอะผมไม่รู้ว่า จะพูดอะไรเยอะแยะนะผมก็ ขอบคุณจากใจจริงแหละแล้วผมก็พูดเสมอแล้วผมก็พูดทุกครั้ง ที่เจอพี่ๆแฟนคลับทุกคนว่า ผมนี่แหละจะทำพัฒนาตัวเองพัฒนาทุกอย่างเลยทำให้เออทุกคนมีความสุขนะครับก็ ก็จะทำเรื่อยๆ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 ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีคนดูเลยครับผม ผม ผมสัญญาจริงๆว่าว่าผมจะทำแบบนั้นนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ support กันมานะครับเดินทางกันมาก็ รู้สึกว่า ช่วงที่ผมเข้าวงการมาประมาณ สี่ห้าปีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันก็เป็นช่วงเวลา สั้นๆนะแต่ว่ารู้สึกว่า มันก็ ผ่านมา ยากเหมือนกัน ผมว่ามัน ยากสำหรับผมมากเลย แต่ว่า คือ ถ้าส่วนหลักๆคือ ทุกคนเลย คือผมไม่ได้เฟคหรือว่าผมไม่ได้ พูดที่จะเอาใจทุกคนนะว่า เออผมผ่านเรื่อง ร้ายๆผ่านเรื่องที่มัน มัน มันยากสำหรับผมได้เพราะว่า คือทุกคนที่นั่งตรงนี้เลยนะ ไม่รู้ว่า international fan จะฟังออกไหม ช่วยแปลให้เขาฟังด้วยนะ ผมว่าก็จะ
Okay, so he said that
ใช่คือ
<laughs>
ท้ายที่สุดคือขอบคุณแหละ ขอบคุณแหละขอบคุณทุกคนจริงๆจากหัวใจครับผมจะทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆจนผมเก่งขึ้นทุกวันแล้วก็จนกว่า
ขอบคุณนะ เออ
พี่จะแก่ผมจะแก่เลย
อ่ะมีแฟนคลับบางคนที่เข้ามา benefit เมื่อกี้บอกว่ามีลูกแล้วด้วยนะ
อะไรนะครับ
มีแฟนคลับบางคนที่ขึ้นมาเนี่ยบอกว่ามีลูกแล้วด้วยนะ
ใช่ก็
ติดตามตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีลูกอ่ะ
ก็น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้แล้วก็ หวังว่าจะ support กันต่อไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ สัญญาไหมครับ สัญญาไหม โอเคผมก็จะทำอย่างนี้คนแก่ผมสัญญา ไม่มีวันเลิกแน่นอนว่าความสุขมากๆก็
อ่ะ
ท้ายสุดนี้ถ่ายรูปหน่อยไหม
ได้เลย
ต้อง 我爱你啊，中国中国 Let's do ครับ
โอ้โห ชื่อฟาดเลยมา
我我爱你นะ你爱我吗พูดได้แค่นี้นะครับผม
ไม่ต้องพูดเมื่อกี้ดีอยู่แล้ว
โอเค
อ่าโอเค ทุกคนสามารถโบก light stick ในมือได้นะครับผม โอเค